เดี๋ยวถ้าถ้าเป็นปีหน้าก็ให้ดำดงน้อยมาเล่นเลย
โอ้โห
เฮ้ยยอกยอกยอก เอ้ยยี่หวายี่หวา
อ๋อยี่หวาน้อย
เออ ยี่หวายี่หวาให้ยี่ให้ยี่หวาเล่นแทน เลย ดีกว่า
เมื่อกี้นี้คนดูได้ยินว่าอะไรนะครับ
ก็ก็ ก็ให้ก็ให้ยี่หวามาเป็นดำดงน้อยไง เฮ้ยหยุดหยุด เดี๋ยวถ้าถ้าเป็นปีหน้าก็ ให้ดำดงน้อยมาเล่นเลย
โอ้โห
เฮ้ยยอกยอกยอก เอ้ยยี่หวายี่หวา
อ๋อยี่หวาน้อย
เออ ยี่หวายี่หวาให้ยี่ให้ยี่หวาเล่นแทน เลย ดีกว่า
เมื่อกี้นี้คนดูได้ยินว่าอะไรนะครับ
ก็ก็ ก็ให้ก็ให้ยี่หวามาเป็นดำดงน้อยไง เฮ้ยหยุดหยุด เดี๋ยวถ้าถ้าเป็นปีหน้าก็ ให้ดำดงน้อยมาเล่นเลย
โอ้โห
เฮ้ยยอกยอกยอก เอ้ยยี่หวายี่หวา
อ๋อยี่หวาน้อย
เออ ยี่หวายี่หวาให้ยี่ให้ยี่หวาเล่นแทน เลย ดีกว่า
เมื่อกี้นี้คนดูได้ยินว่าอะไรนะครับ
ก็ก็ ก็ให้ก็ให้ยี่หวามาเป็นดำดงน้อยไง เฮ้ยหยุดหยุด เดี๋ยวถ้าถ้าเป็นปีหน้าก็ ให้ดำดงน้อยมาเล่นเลย
โอ้โห
เฮ้ยยอกยอกยอก เอ้ยยี่หวายี่หวา
อ๋อยี่หวาน้อย
เออ ยี่หวายี่หวาให้ยี่ให้ยี่หวาเล่นแทน เลย ดีกว่า
เมื่อกี้นี้คนดูได้ยินว่าอะไรนะครับ
ก็ก็ ก็ให้ก็ให้ยี่หวามาเป็นดำดงน้อยไง เฮ้ยหยุดหยุด เดี๋ยวถ้าถ้าเป็นปีหน้าก็ ให้ดำดงน้อยมาเล่นเลย
โอ้โห
เฮ้ยยอกยอกยอก เอ้ยยี่หวายี่หวา
อ๋อยี่หวาน้อย
เออ ยี่หวายี่หวาให้ยี่ให้ยี่หวาเล่นแทน เลย ดีกว่า
เมื่อกี้นี้คนดูได้ยินว่าอะไรนะครับ
ก็ก็ก็ให้ก็ให้ยี่หวามาเป็นดำดงน้อยไง เฮ้ยหยุดหยุด เดี๋ยวถ้าถ้าเป็นปีหน้าก็ให้ดำดงน้อยมาเล่นเลย
เฮ้ โอ้โห
เฮ้ยยอกยอกยอก เอ้ยยี่หวายี่หวา
อ๋อยี่หวาน้อย
เออ ยี่หวายี่หวาให้ยี่ให้ยี่หวาเล่นแทน เลย ดีกว่า
เมื่อกี้นี้คนดูได้ยินว่าอะไรนะครับ
ก็ก็ ก็ให้ก็ให้ยี่หวามาเป็นดำดงน้อยไง เฮ้ยหยุดหยุด